พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน ความอิจฉา บทเรียนจากพระคัมภีร์ กิจการบทที่ 5 ข้อ 17 พระธรรมข้อที่ 17 แล้วมหาปุโรหิตได้ลุกขึ้น และพวกเขาทุกคนที่อยู่กับท่าน ซึ่งเป็นนิกายของพวกสะดูสี และเต็มไปด้วยความเดือดดาล หลังจากการตายของอานาเนียและซัปฟิลา ชีวิตของคริสตจักรมีการก้าวหน้าอย่างมากอีกครั้ง หลายคนเข้ามาเชื่อในพระคริสต์ข้อ 12-16 เมื่ออัครสาวกทำการอัศจรรย์มากมาย และเทศนาอย่างเกิดผลในพระวิหาร ผู้นำชาวยิวจึงเต็มไปด้วยความเดือดดาล คำว่าเดือดดาลหมายถึงความอิจฉา พวกเขาอิจฉาความสำเร็จของอัครสาวกเกลียดที่ได้เห็นผู้คนจำนวนมาก เปลี่ยนใจหันมาเชื่อพระเยซู ทำตามหลักคำสอนที่พวกเขาเกลียดชัง พวกเขาพ่ายแพ้ต่อชาวประมงที่โง่เขลาและไร้การศึกษา คนเหล่านี้เป็นสาวกของพระเยซู ชาวนาซาเรต คนเดียวกับที่พวกเขาเพิ่งฆ่าไป ความอิจฉาเป็นบาปและมีตัวอย่างมากมายของคนที่ชีวิตถูกทำลายโดยความชั่วร้ายในใจของพวกเขา คาอิน อิจฉาริษยาที่พระเจ้าปฏิเสธเครื่องบูชาของเขา แต่กลับยอมรับเครื่องบูชาของอาเบลผู้เป็นน้องชาย พี่น้องของโยเซฟก็อิจฉาเหมือนกันที่พ่อของพวกเขาแสดงความรักต่อเด็กหนุ่มโยเซฟมากเกินไปและทำให้เสื้อคลุมหลากสีแก่เขา กษัตริย์ซาอูลทุกข์ใจ เมื่อได้ยินพวกผู้หญิงเฉลิมฉลองชัยชนะของดาวิดเหนือโกลิอัทและซาอูลกลิ้วนักและถ้อยคำที่ร้องกันนั้นไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลยและพระองค์ตรัสว่าเขาทั้งหลายสรรเสริญดาวิดว่าได้ฆ่าคนเป็นหมื่นๆและพวกเขาสรรเสริญเราว่าได้ฆ่าคนเพียงแต่เป็นพันๆและเขาจะได้อะไรอีกเล่านอกจากราชอาณาจักรและซาอูลก็ทรงจับตาดูดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปพระธรรม1ซามูเอลบทที่18ข้อ8ถึง9เราจำเป็นต้องรักษาใจของเราให้พ้นจากโรคร้ายที่เรียกว่าความอิจฉายาถอนพิษที่ดีที่สุดคือการเติมหัวใจของเราให้เต็มด้วยความรักของพระเยซูคริสต์เพราะความรักไม่อิจฉาพระธรรม1โครินธ์บทที่13ข้อ4ข้อคิด และข้อที่สองก็เหมือนกัน คือเจ้าจงรักเพื่อนบ้านของเจ้าเหมือนตนเอง ไม่มีพระบัญญัติอื่นที่ใหญ่กว่าพระบัญญัติทั้งสองข้อนี้ มาระโกบทที่12ข้อ31ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ช่วยเราให้ห่างไกลจากความอิจฉาริษยา เพราะความอิจฉาเองเป็นเหตุทำให้เราสะดุดและรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่ได้ดีเหมือนใคร ขอพระองค์ให้เราเต็มไปด้วยความรักที่พระองค์มีให้และยึดในหลักคำสอนของพระองค์ให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เพื่อละลายหัวใจที่ขี้อิจฉาริษยาของเรา อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน